เป็นการปักเบ็ดตามท้องไร่ท้องนาเหยื่อหวกนะครับเนาะเหยื่อหวกหรือเหยื่อลูกออดครับ โอ้ยปลาเรื่องโคกไปครับโอ้ยจะรุดดิพอจับตัว
ใส่หม้อผม
โอ้พอดีไปเฮ็ดกินนะครับสวยอยู่ไม่มีทานมีแต่ฟืน
ไม่ใช่
<laughs> ต่างบ่ยากดอกเนาะ ไฟห่อนๆแป๊บเดียวย่างปลาหมึกกินกับหน่อไม้ไร่ตำแจ่วก็มี อย่าดึงดึงจับตัวครับพ่อ โอ้สวยเลยนะครับโอ้ย สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาปักเบ็ด ทาง บ้านกุดข่า ตำบลกุดข่าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับเป็นการปักเบ็ดตามทุ่งไร่ทุ่งนา เหยื่อหวกนะครับเนาะเหยื่อหวกหรือเหยื่อลูกออดครับเบ็ดที่เฮาใส่ กะช่วงแรงๆแล้วเนาะใส่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะมาน้ำพอคือเก่าเนาะ นะครับ <laughs> แบ่งกันใส่ครับ พ่อใส่ฝั่งนี้เนาะ ผมก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งทางพี่ครับเบ็ดเฮาแบ่งกันใส่มันค่อยใส่เสร็จเร็วเนาะ อ่ะเหยื่อเดี๋ยวเบิ่งเหยื่อหน่อยพ่อ โอ้ นี่ครับตัวซ้ำนี้พอดีเลยเนาะเหยื่อหวกครับหวกกบนะครับ ตัวประมาณซ้ำนี้แล้วพอดีเนาะ ปลากินได้ทุกอย่างครับปลาเข็งปลาหมอนาปลาดุกปลาคอนะครับเนาะ ปลาตองก็กินนะครับ เอาปลาโดดดองๆยังไม่ปลาอยู่
ปลากระซ้ำหวกเนี่ย
<laughs> ตัวน้อยเต้ อ่ะ
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวไอ้ ย่างเบิ่งเบ็ดจักรอบนึงครับเผื่อมันมีปลากินเบ็ดเนาะเราจะได้ใส่เหยื่อใหม่นะครับแล้วก็เอาปลาไปเฮ็ดกินแลงเนาะ ไป ใส่เสร็จแล้วเรายามเบิ่งจักรอบนึงเลยนะครับเนาะ
ได้ปลาตัวละ
เอาละครับกินเร็วอยู่ เข็ง เข็งก็เอาครับ <laughs> พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เนี่ยโอ้เข็งก็ใส่สวยอยู่
นี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยน้ำสิเนียนสิเนียน
ขึ้นมาเลย
ปลายัง โอ้ปลาคอปลาใส่สวยอยู่ แต้มแรกมาแล้วครับปลาคอ <laughs> เนี่ย
อืมฮะนี่มามา
โอ้ได้กินแรงแล้วซ้ำนี่
หากินเด้อ
ไปไป
เด็ดเออ
อืม
เลย
เลย โอ้
เป็นว่าอะไร
ถือปลาอยู่ ดินดินอยู่นะตรงนี้
เอ้ากิน
โอ้ปลาเข็ง
เอ๊ะ อืม
อ๋ออีกหลังนึงครับ โอ้ตัวปลาไหม
ไปไง
<laughs> ขอปอก
เอาไว้ก่อน
ปลามันตัวนี้ เด้ดินดินอยู่ อะไรยัง โอ้ปลาเข็งไง โอ้ตัวงามเว้ย เนี่ย นับแต้ม โอ้ยปลาเรื่องโคกสิครับโอ้ยจะรุดดิพอจับตัวก่อนเลิกบ่ เออกินเลิกอยู่ อีกหนึ่งแต้มนะครับปลาข้อ <laughs> กินเลิกแล้ว โอ้นะปลาคอใหญ่สวบอยู่กลางน้ำครับ <laughs> พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะ เดี๋ยวใกล้จะเบิดแล้วล่ะ เอาไปเลย นี่ปลาที่เฮาได้ครับยามรอบหนึ่งแบบฟ้าวๆเนาะ โอ้พอดีไปเฮ็ดกินนะครับสวยอยู่ตกปลาก็ได้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ไป
จะได้แล้วแรงวะ
เก็บหอยกับเก็บปูได้ตั้งหมกหลายเลย
โอ้แล้วแรง
ปูใหญ่ก็มี
เยี่ยมมาฟอง เยี่ยมเร็ว
ต้องดูเดี๋ยวหายไปโรงเรียนได้ไหม
ไปไงบ่ใส่หม้อบอกมัน
ได้แค่นี้นะ
ไปใส่หม้องได้อยู่บ่ล่ะ
ได้แค่นี้นะ ได้
ไปใส่หม้องได้อยู่บ่
ไม่ใช่อันที่พอลี่เอา ของพี่แก้มของพี่อยู่ห้องรถฝุ่น
ซ้ำนี่คือใส่หน่อย
เอาหอยมาใส่แม่
หอยอัน ไม่เก็บมือบ้านนี่เด้ไม่ป้าขังไว้
อ๋อ พอดีครับ มาลวกเนาะ ลวกกินกับตำบักหุ่งสุดยอดเด้
เอ๊ะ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  จะมีจะลิ้นมา เราเมื่อกี้
ท่านใส่หน่อยครับ
อาตามเอา
บ่มีถ่านมีแต่ฟืน
มันเป็นอันนั้นแหละมันเป็น
ท่านใส่หน่อยมันเลยมันเลยบอก
ต้ม
ต้มกินสมุนไพร
อืม
ยุคโควิด
ใส่ผักในสวนอยู่นานี่ล่ะติ
จ้ะ อันนี้บักเขียก็อยู่หั่น
นา พ่อลุง
หอยก็อยู่หั่นล่ะ
หามเฮ็ดมันแตกหามเฮ็ดอีหยังเด็ดขาดเพียงเดียวมันไปกิน
ตัว
ไปนี่ละเลงตีตั้งแต่ข่อย
มื่น
ของกุ้งเลยใส่อยู่น่ะดูยาแห้ง
ผมก็ไปถ่ายรูปกับเจ้าว่า คนแล้ว ก็ได้ลบทิม
นี่ครับปลาเฮาเนาะเอามาต้มมื้อนี้เนาะ
ตกลงสินางมังไหน ตัวอยากเบิก
อ่าคุณเอส่งของมาให้ครับผู้ใจดีอีกผู้หนึ่งเนาะเพิ่นส่งของมาให้อยู่ประจำอยู่ครับนี่รอบที่สองแล้วเนาะส่งของหยังมาให้บ่เดี๋ยวมาเบิ่งของนำกันครับ
แม่นหยังเนาะแต้มเอ้ยตอม้เอ้ย
โอ ขนมเด็กๆ โอ้
โอ้ย
โหสั่น
มีอันนี้มันมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
โอ
เออ้
เขากินกับนมก็ได้
นั่น
ตอนเช้า
จ้าเอาออกมาเบิ่งก่อน
จ้า
กินได้ไหม
มีขนม
อันนี้เขาให้กินตอน
อัน
อุ้ย
ขาด
นี้ของ
อะตอมปลาทาโล
บ่ได้คือ
ของจูดี้ก็มี
นี่
มันมีอันนี้นะ
โอ้ขนมเด็กๆพอดีเลยเอ้า
ปลาทาโลอุ้ยปลาทาโล
ปลา
ปลาทะเล
มีของโจโจ้นะแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ขอบคุณค่าแม่ลูก
อันนี้ปลา
อ่ะขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณจ้า
อาตามอาตาม
ค่ะ
สวยๆเอาวางลงก่อน
คุณค่ะไปทางไหนลูก
มือมือมือ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้า
เฮ้ยฮอด
เออ
คำอวยพรแต่
ปลาหมึกปลาหมึก
อ่า
โอ้ปลาหมึกครับพุ่นน่ะเป้า
ปลาหมึกยักษ์
พอดีย่างกินเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ของโปรดไผวะ
ย่างเลยย่างเลยน้องแย้มย่างเลย
อ่า
ย่างแล้วก็
สุดยอดเลย
ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับของฝาก
อันนี้ไว้ให้กินตอนเช้าใส่นมมากิน
อ๋อมาฝากมื้อนี้นะครับพุ่นน่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ใส่นมโรงเรียน มันมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
พอดีมาตั้งแคมป์ได้ย่างปลาหมึกกินเนาะ
ปลา
ไม่ได้กินตอนเช้า
มาหาปลา
อย่างว่าอันนี้
ได้กินย่างปลาหมึก
มันคงมากินปลาหมึก
อะไรอ่ะ
สุดยอด
อืม
ย่างปลาหมึกขอบคุณหลายๆ
เลย
โจ
เด้อค่ะเด้อ
โจ้
เออขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าบ้านรู้รสชาติ
กินเบิดกัน
มีเทคนิค
อร่อย
เอามือออก
อ่าแนวมักนะครับแนวมักเด็กๆเลยปลาทาโร่เนี่ยอ่ะกินกินเอาตอม
กินน้ำแน่
กินเลยอะไรปะ
คนพ่อกินมาเปลี่ยนน่ะ
นี่
นะครับ
เฮาว่าอยากได้เท่าใดเพิ่นให้ให้คัน
ต้มปลามื้อนี้เนาะ
บายบายตามมัน
ซ่อนกันไว้เลย
แล้วห้องกลับ
เอาพี่พี่นั่งเอานี่ไปเอา
เอามา
อืมต้มปลาแบบบ้านๆเฮา
พะลุงฮ้อน
เนี่ยครับ
มื้อนี้ตำบ่
พะลุง
ลูกยังว่าพี่เวลายังว่านี่น้องแย้มน้องพี่น้องพี่น้องพี่น้องพ่อ
เผ็ดดอก เมื่อตำแล้วเพิ่นว่าตำบ่เข้ม
นี่ครับปลาเฮาพอได้กินอยู่ครับ
แม่นมาจาก
นี่มาจากใหม่มันบ่
นี่ดาบักสมธรรมศาสตร์
เขาเอาเห็ดให้มันเป็นอ่อนๆมัน
โอ้ใบมะขามพันตะไคร้
ไม่เห็ดได้ทุกอย่าง
ขามอ่อน ใบมะขามก็มี
ใบมะขามใส่แล้วส้มแบบ
ไม่เห็ดได้เบิดทุกอย่าง
สมธรรมศาสตร์
ส้มเบาๆบ่ส้มแรงปานใด
ขาดอยู่อันหนึงเด้อ บ้านเฮา
พัดลมมือ
หน้าเฮา
ถ้าใส่มากนี่ส้มคัก
แต่ไฟฟ้าเข้าไปข้างในมัน
ขาดบักหูดหอมโอ้บักหูด
เขียนมาไง
เฮ็ดคันสิเฮ็ดมันก็แล้วแหละคันบ่ทันได้เฮ็ดซื่อๆ
อืม เดี๋ยวบ่ทันอยากให้กินหลายขนม เพราะว่าต้องกินข้าวก่อน
กินกินเขาเลยกิน
กินข้าวอิ่มแล้วจะกินหยังก็ค่อยกิน
ซิมให้ดูมัน หยังล่ะคือเฮ็ดจั่งซั้น
รุดมือ
ไอ้หลานเนาะครับทั้งสามคนเนาะ อะตอมนี่เป็นลูกของเอื้อยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะครับ ก็น้องแยมเป็นลูกของอ้ายคนกลางนะครับ สแตมเป็นลูกของอ้ายคนโตนะครับ ไอ้ตั้มเดี๋ยวนี้กำลังมาแต่นอกแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะได้มา
ถ้าจะผิด
มาบ้านเราอยู่นะครับ มา
สองทุ่มสามทุ่มจังเมื่อ
อยู่มากินอยู่บ้านเราพี้ละเนาะ สบายใจในช่วงโควิดจั่งซี้เนาะ
ว้าว อุ้ยตกใจ
สมพอดีไหม
ขามต้นนี้เป็นหมากมันอยู่ในเย็นแต่ว่าปีนี้บ่
โอ้แม่ป้าตำบักหุ่งครับ มื้อนี้ไปเบิ่งแม่ป้า เมนูตำบักหุ่งกัน
ยาสมตำทาพยา
ลุกไว้เถอะจริง
ดูดิคือห่วงของ
ท้องหิบ
มันจะบ่ใส่ปลาร้าเนาะ
กับของแท้
ปลาร้าตอนนี่
อ๋อ
เอายับออกเลยลูกแม่สิอัน
จั่งซี้ก็สุดยอดแล้วครับแม่ป้า
แม่จัง
บ้าง
นี่คักสุดยอดเลยเว้ย
<laughs> ใส่เบ็ดได้กินปลาหมึกเด้
ตัวนี้
อืม
ลาบลอย
เฮ็ดในหนึ่งคือจังเมื่อวาน
คักแท้เนาะแต่แนวมักอะ
คักคัก
อืม ไหม้แล้วพ่อไหม้แล้ว อืม
ค้างเด้อบ่แม่นกีเด้อค้าง
โอ้เข้าใจอยู่
เดี๋ยวค้างปลาหมึกก่อนครับ
มาหา
เหลือนี่ล่ะ
เอาอันนั้น
อาหารที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นี่ค้างแล้วก็สิได้กินข้าวแล้วล่ะเรา ปลาหมึกมันย่างบ่ยากดอกเนาะ ไฟร้อนร้อนแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะครับ
มันดิ้นมาหาฉันต้องดิ้นเอาแบบ
เพิ่นย่างจังสิบ่บุล่ะ
หือ
ว่า
แต่กินดิบแต่ก็กินเด้อ
ว้าวคุมื้อนี้มันต้องเฮ็ดให้มันสุก
อืม
ความปลอดภัยไว้ก่อนแหละ เอาละโอเค สวยบัดนี้
จักหนาวอยู่ไส
อ่าเรียบร้อยครับนี่ล่ะเมนูเรามื้อนี้เนาะ
เด้ อโอเค อืม
นี่ต้มปลาครับ ต้มปลาตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็มีย่างปลาหมึกกินกับหน่อไม้ไร่ ตำแจ่วก็มี
อืม
ย่างหมูก็มี
ย่างหมูก็มีแม่ป้ามาสู่
ย่างหมูก็มี
เอ้าตา
กินครับ
อยู่ในบ้านบ่ได้
บักอัน
อ่า สุดยอดเลยเออ
บ่ได้
แนวจิ้มให้ตา
ให้จำดิคือบันให้
นะ
อยู่ในบ้านบ่ได้กินแซ่บปานนี้เด้เนาะ
เอาน้องเขา น้อง
อืมกินเอาบรรยากาศเนาะ
บ่แล้ว
สุดยอดนะ อ่า กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้เนาะ มากินข้าวหน้าพ่อลุงนิรันดร์อีกคือเก่าล่ะครับ ใส่เบ็ดเนาะ
มาครับมากินข้าวน้ำกัน
มากินข้าว
จั่งซี้ล่ะ นาผู้ปลาหลายเนาะ
ทงหน้า
<laughs> ปลาหลายก็มาหาปลาทางนี้ครับ
มาจ้ามา ข้าวแรง
เจ้าของสระเจ้าของนาเอิ้นกินข้าวปลาหลาย
กลางท้องหน้า
ต้อนรับทุกคน
<laughs> ปลาเนาะแล้วตัวใหญ่
แล้วมามา
มาเลยครับเด้อ
แต่ว่าอั่น
มากินข้าวแลงนำกัน
ผู้มาใส่เบ็ดทางนี้ก็มาแต่ทางอื่นเนาะครับ บ้านบริเวณใกล้เคียงครับ มาหาใส่เบ็ดแถวนี้ หม้องแลงนี่ก็ อู้ เป็นสิบ <laughs> ยายกันใส่เนาะครับ จั่งซี้ล่ะมาใส่เบ็ดบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนามันก็สนุกสนานจั่งซี้ล่ะ
เนื้อส่วน
ใส่นำกันหลายหลายคนนะครับ
เยี่ยมไปนี่
ทำไมไร
แต่อยู่นาพ่อลุงก็บ่อึดแนวกินดอก
อย่างที่ว่า
หาง
มันมีทุกอย่างนะประมาณนาสวนผสมนะครับ ปลูกหลายอย่าง
เหนียว
มันบ่เหนียว
หันหน้าเขากล้องนะ
แต่ช่วงนี้เฮ็ดนาเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วมครับ นาปัง ก็จะเฮ็ด ได้ นาปีเนาะครับ
อ่า
โอ้ จะดีนี่ รถสวนมาเราอย่างเดียว
ต้มปลา
ว่าเด็ก
อันนี้ขี่มาสองเที่ยว
ซ่อมเบิ่งว่ะ <laughs> หือ
กินวะ
โอ้ย เด็กๆจิ้มหอยกินเองว่ะ สำหรับของฝากก็ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้
โอ้มีลูกหลานมากินน้ำแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายมื้อแล้ว
อร่อย
แซ่บหลายมือละอร่อยอร่อย
เขาใหญ่ผู้ใหญ่
ยังก็อร่อย
เปลี่ยนได
มาอยู่เป็นหมู่
เปลี่ยนได เปลี่ยนได
ประตู
เอ๊ะ <laughs>
เอ๊ะแอวขมบ่ บ่กดมันเนาะเออโอเค
เอาเขาเขาเรียกว่าหอยขมแม่ลูกมันก็เป็นธรรมดา
หอยขมมันก็ขมตัวลูกลูกวัวมาขมว่ะ
นี่เอาหมูนี่
บ่มักหอย
มีแต่หอยขมเต็มเลยมันบ่เลย
เขาสิกินหอย
เจ้าหอยขมเต็มเลย
อืม
มันต้องหอยเชอรี่โอ้หอย
บ้านมีแต่หอย
โอ้เด็กๆมากินหอยกำลังหัดเรียนรู้ในการจิ้มหอยโอ้หน้าตา
โขง เอาหอยโขง
แย้มได้กินหยังน่ะกินปลาหมึก
ปลาหมึก
เอาเข้าไปทางนอกนะลูกเอาไปทางนอก
อืม
ทางนอกเยี่ยม
โอ้ยตัวดี
ไปพบ
กิน
ย้ายมา
ใหญ่ไป
กินข้าวเสร็จแล้ว
ปลามื้อนี้เราต้องกินแล้วก็บ่ายข้าวพร้อมมันค่อยแซ่บ
ยามเบ็ดอีกรอบนึงนะ
มันเย็นมันหยาบ
ดีได้กินหยังบ่โอ้ยพอดี จะดีก็มีอาหารของจะดีอยู่ผู้จัดการ เดี๋ยวไปกินอาหารจะดี อืม
เพราะว่า ฟาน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 
เฮ็ดแบบ เขาเขาเฮ็ดแบบอันยัง
ไอ้
ซูชิอิหยังของญี่ปุ่นนะ
แก้วลวกแก้วลวก แก้วลวก
เออฝานบางๆแล้วก็ จุ่มน้ำอันร้อน
ผู้ปลาบึกคือปลาดุก
กางมุ้งให้บ่ล่ะ
ที่พาไปหา
เนื้อนอนนำ
โอ้ยมันนอนในห้องมันก่อน
นะครับ หายามเบ็ดเนาะครับเนาะรอบกลางคืนจักรอบนึงครับ
แต่ว่ามันก็มีอัน
อืมทางนั้นเขาเจ้ามานอนเลยครับมาจากทางอื่นเนาะ มานอนอยู่นี่อยู่ประจำครับ ฮึฮึ
โอ้ยเอาละต้น
โอ้ <laughs>
กอกปอก
แต้มแรกรอบกลางคืนครับกินเลิกบ่หลุดดอกซุนี้ โอ้หลุดหลายหลังครับหล่อนก็มีนะครับ ก็ โอ้โหตัวปลามีแต่ปลาคอปอกครับ <laughs> แต้มสอง
เบิดผักเบิ เนี่ย
ตัวใหญ่ เสร็จ ผู้เพิ่นมาก่อนแล้วแต่
อืม มาทีหลังหมู่เป็นทาเลย
ใส่ข้องเก่าเขาเจ้าครับ ห้อยเพิ่นใส่อยู่ ไงกรุบเลยโอ้ตัวสวยอยู่ แต้มสามปลาคอ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วล่ะ
อืมทำนี่ดิ
มีส่ำนี้ละปลา สามแต้มครับ อืมมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม
อืมอืม อันนี้ปนอิ่มตัว
สี่แต้มแล้วสี่แต้มแล้วโอ้มีปลาใส่เดียวกันได้มือนี่ เอาปลาหาหกตัวไม่ตัวหน่อย
ปลาเสี่ยมปลา
อืมคือบอกเออ
ปลาน้ำปลาหอยกัน
ครับ
ปลาตาแดง
เดี๋ยว
นะครับ รอบกลางคืนเนาะ ปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
แต่ว่าก็ตัวงามที่ได้ปลาเสี่ยมมาปลาเสี่ยมสองตัว
ปลาสลิงเนี่ยเท่าไหร่
มีฮอตปลาเสี่ยมเนาะ
โอ้มันพันทางใต้พุ่นพ่อ โอ้แต้มแรกครับตายละ ทางนี้บ่ขึ้นบ่ได้มายามเด้
เมาแล้วเนาะ
ฮะ
เมาแล้วมาจั่งใด
หึ บ่ บ่กินจักหลัง
นี่
ตึงอยู่ทางนั้น เอ้าอู้
มาตายซะเนี่ย
ป๊าดบ่คอใหญ่ครับ
ตายซะเนี่ย
โอ้โห บ่แม่นบ่กิน เสียดายเนาะตัวบักใหญ่เลย <laughs> แสดงว่าบางหลังมันกินแล้วเราบ่
เบิด
รู้ตัวนี้เนาะมันตายเนาะ
เบิดแรงเนาะ
หมดคืนแล้วเนาะเพราะว่ากระตัวใหญ่แรง อ้าคันถูกเมื่อคืนนี่คือสิยุบยุบดีเนาะ เนี่ยปลามันจะอยู่ทุ่ง คนบ่ค่อยใส่เพราะว่ามันเป็นดินคันไถ
โอ้ยหลุดหู
เอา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 อิหยังคือดิ้นดิ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่างใหญ่ สวยเลยตัวนี้ มันขึ้นมาหายใจได้มันบ่ตายครับ โอ้โห
ได้ยังไงเลย
สวยสวยสวย อย่าดึงดึงจับตัวก่อนพอ อุ้ยริมขุมริมขอบปากหนึ่งว่ามันกินเลือกโอ้
อืมทางนี้
สวยมากแล้วครับ <laughs> คนก็จะไล่ตกสาทางนี้ <laughs> มาหนึ่งแต้มโอ้เขาว่ามาหาหอยครับ ทางบ้านอื่นมาหาหอยแถวนี้ เบ็ดเฮาอยู่นั่นน่ะ
โอ้เบ็ดกอคน
ไปแล้วครับ ปลาหยัง ดินคอยแท้ เข็งโอ้ สวยอยู่ตัวปลาเข็งก็ได้มักตัวปลาเข็งตัวอ้วนนี่แหละย่างแซ่บดีเว้ย
มันเนาะ
<laughs>
ตัวมันไต่เสียดายเนาะตัวใหญ่กว่า
หืม ถึงมันขึ้นหมดแล้ว หืมหืมข้างหน้านี่ครับนี่นี่ ดึง ปึ๊บ โอ้ยปลาเข็ง
สวยสำหรับไปกิน ปานตัวใหญ่กระดอกกระเดีย อันอ่อนหนีบหนีบ
อ่า
นะ
อีกหนึ่งแต้มนะครับ อืมปลาเข็งตัวงามส่ำนี้ก็จะเอาอยู่
อืม
อืมโอ้โหตัวใหญ่ครับ
โอ้อ้วนอ้วนอ้วน
อ๋อสวยแล้วตัวนี้ครับ อือหือหือ สวยอยู่ ชึบ หนึ่งแต้ม
ฮะ อันนี้เห็นแต้มบ่
อยู่บ่ล่ะครับ บ่ดิ้น เพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันอุ้ยดิ้นอยู่
อยู่นี่บ่ เฮ้ยโอ้
โอ้
นี่ตัวนี้
ตกปลา
เอาอยู่ดิ โอ้ ตีหัวนางเอกคนนั้นนะ ตัวใหญ่อยู่
โอ้สวยเลยนะครับโอ้ย
อูดนั่น
<laughs>
ไหลไหล เออเฮ้ย
จึบทันมันดอ
ท่านเลย
<laughs> ไปอ่อนหลอดแล้วครับ
ที่ได้นะตัวใหญ่แล้วก็จะได้
บัดจะรุด รุดบัดขึ้นฟัง ไปแล้วไปแล้ว
กลายเป็นหอย
<laughs> ไปล่างเตะ
ไปล่างแล้ว
<laughs> ปลาเฮาครับนี่เนาะ โอ้ยหนักอยู่ โลหนึ่งนี่แหละเนาะครับ ปลาตัวใหญ่สองตัว นอกนั้นกับปลาเค็งกับปลาคอหน่อยเนาะ พอได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเนาะ มื้อนี้ มาใส่เบ็ดทางบ้านกุดข่านะครับเนาะทางหน้าถ้ำถือว่าได้อยู่เด้ส่ำนี้เนาะ พอได้กินละ
เขาได้เฮ็ดปลาแดดเดียวอยู่
อ่า <laughs> มันตายที่สุดไร
<laughs> อะไร
<laughs> โอ้ตัวใหญ่มีอยู่สองตัว
เออเนาะ
ใครอยู่ครับ
ปลารุ่น
จะหลุดไปตัวนึง
ปลารุ่นแรก
มันตั้งใจปล่อยดอกตัวนั้นเนาะ
อ่า
<laughs> อ่ะกลับมาแล้วครับ ก็พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ